เปิดเครื่อง on ตัวนี้ test เสียงก่อนส่ง Channel A ไป จบเพลงพอดี <laughs> เดี๋ยวรอเพลง Channel A ดังปกตินะครับ ย้ายมา Channel B Channel B ไป โอเค มา Channel C ไป มา Channel D ไป <coughs> โอเค ดังครบหมดทุกช่องนะครับ ส่งงานครับ